คุณผู้ชมครับทางสภาสังคมสงเคราะห์และหุ่นละครเล็กโจหลุยครับได้เตรียมโชว์พิเศษสำหรับพี่น้องชาวไทยทุกคนกับการแสดงหุ่นละครเล็กครุฑานุภาพครับซึ่งวันนี้รายการคุณพระช่วยจะพูดคุยกับคุณพระเชี่ยวของเราทั้งสามท่านในวันนี้ครับเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสามท่านครับเดี๋ยวเชิญนั่งครับผม เรียนถามคุณหญิงก่อนเลยครับถึงเรื่องของที่มาแล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ มีวัตถุประสงค์จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษาในวันที่สิบสองสิงหาที่จะถึงเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ก็พระองค์ท่านเป็นองค์ประธานกิตติมศักดิ์ของสภาสังคมค่ะ เพื่อเป็นการหารายได้ส่วนหนึ่งด้วย ที่จะนำมาดูแลผู้ยากไร้ทั้งหลายของประเทศไทยเรานะทั่วทั่วประเทศเลย
ครับ
นะคะ และที่สำคัญเราต้องการอนุรักษ์ วัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบไปค่ะ
นะฮะ แล้วก็ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะครับผมทีนี้ขอเรียนถามคุณพิสูจน์ครับเรื่องของทำไมต้องเป็นเรื่องนี้ครับครุฑานุภาพและความเป็นมาเป็นอย่างไรครับเชิญครับ
ครับเพราะเอิญเราเนี่ยครุฑอยู่ใกล้ตัวเราตลอดเวลาอยู่ในสตางค์อยู่ในพาสปอร์ต
ครับ อืมใกล้ตัวเลยนะ
ใช่แต่เราไม่ค่อยรู้ว่าครุฑคือใครทำไมถึงต้องมาเป็นตราสัญลักษณ์ของแผ่นดิน
อืม
ก็เป็นข้อสงสัยทำให้ผมรู้สึกเอ๊ะครุฑน่าค้นหา
ครับ
พอเข้าไปค้นหาจริงๆครุฑยิ่งใหญ่มาก
โอ้
ก็เลยอยากทำความยิ่งใหญ่ให้คนรู้จักครุฑมากขึ้นโดยผ่านการแสดงหุ่นละครเล็กโจหลุย
ครับ
และอะไรที่จะทำให้ครุฑเป็นอย่างนั้นได้ในภาพที่คนดูก็เลยต้องใช้ระบบโฮโลแกรมเข้ามาสร้างฝัน
ครับ อือฮึ
ให้คนเห็นว่าฝันของเราเนี่ยถ่ายทอดหุ่นละครเล็กแล้วเอาโฮโลแกรมมาร่วมเนี่ยมันจะได้บรรเจิดสำหรับสำหรับไอเดียนะครับมันก็เลยทำให้โฮโลแกรมทำงานกับหุ่นละครเล็กได้ลงตัวเพราะนั้นเนี่ย
อือฮึ
โดยเทคนิคอื่นจะทำยาก
ครับ
โฮโลแกรมจะช่วยให้ฝันนั้นเนี่ยมันมันมีมิติแล้วก็เป็นเป็นระบบที่ที่มองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็จะเห็นจะได้ความรู้สึกแบบนั้นเลย
อือฮึอือฮึครับทีนี้ขอเรียนถามนิดนึงคำว่าโฮโลแกรมถ้าเราจะพูดให้เป็นเป็นภาพเนี่ยมันคือประมาณไหนฮะ
ค่ะ จริงๆ แล้วคนไทยอาจจะยังนึกภาพไม่ค่อยออกเพราะว่าโฮโลแกรมในเมืองไทยต้องบอกว่าน้อย
เออ
มีน้อยมากนะคะ
ครับผม
อย่างอย่างทางด้านของเกาหลีเองหรือต่างประเทศเนี่ยเขาจะแนะนำนิยมใช้ในคอนเสิร์ตหรือว่าจะเป็นโชว์หรือว่าจะเป็นงานอีเวนท์ที่ทำให้ความสมจริงเกิดขึ้น
อ๋อต้องติดตามไปนะฮะพูดอย่างนี้แล้วเรารู้สึกตื่นเต้นไปด้วยเลยนะฮะทีนี้ด้านหลังวันนี้ก็มีหุ่นนะฮะบางส่วนเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ ครับ
มาโชว์ในรายการคุณพระช่วยของเรานะครับพญาครุฑ
ครับผม
เป็นยังไงฮะพูดถึงหุ่นตัวนี้
คือครุฑตัวนี้เป็นเป็นตัวแรก เป็นครุฑตัวแรกของเมืองไทย
ครับ
ที่ที่เป็นประวัตินะครับครุฑตัวแรกของเมืองไทยก็คือครุฑานุภาพนี่แหละเขาเนี่ยมีฤทธานุภาพกึ่งหนึ่งเขาสามารถเป็นมนุษย์ได้เป็นนกได้เป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งครึ่งนกได้ด้วย
ครับ
เขาก็จะมีปีกที่แข็งแรงสามารถบินจากจาก ข้ามติงสาดาวดึงส์เจ็ดชั้นได้
โอ้โห
อันนี้ครับก็คือต้องเราจะต้องสร้างปีกครุฑให้มันมีมีพลังใช่
สง่างามนะ ดูมีพลังด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหฟังแบบนี้เรายังตื่นเต้นแทนนะคุณหญิงนะครับฟังคุณพิสูจน์เล่าแล้วโอ้โหนี่แค่บางบางส่วนบางตอนที่เราจะเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ้าวคุณผู้ชมครับงานดีๆแบบนี้โหขนาดผมฟังแล้วยังรู้สึกอยากไปอยู่ร่วมกับงานยิ่งใหญ่งานนี้และอย่างที่คุณหญิงบอกงานนี้ยังถูกส่งต่อในเรื่องของสิ่งที่จะมอบให้กับผู้ยากไร้มีความสุขได้ทำบุญด้วยมันถือว่าสุดยอดจริงคุณผู้ชมครับงั้นขอเรียนเชิญคุณหญิงได้เชิญชวนอีกสักครั้งครับไปร่วมงานงานนี้ด้วยกันครับ
ค่ะ ศิลปะวัฒนธรรมไทยแบบนี้เนี่ยเราควรจะอนุรักษ์กันไว้นะคะชวนกันมาร่วมอนุรักษ์กันไว้ให้คงอยู่สืบไปด้วยค่ะ
ครับผมนะไปชมกันได้เลยนะครับผมและวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสามท่านด้วยนะฮะขอบพระคุณมากๆครับ